สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ วันนี้คุณครูคำพันธ์จะสอนอ่านวิเคราะห์คำประพันธ์กาพย์ยานี 11 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับใช้พัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ตามมาเบิ้งเลยค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง หัวหน้าบอกตรงๆเลย ปรบมือหนึ่ง บอกให้ดีกว่าเดิม1 2 6 7 เฮ้ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่เร็วๆมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือชักแงะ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 ชัก เฮ้เฮ้พร้อมกันดังๆฮ่าฮ่า ฮึฮ่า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 ฮึฮ่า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 ชัยโย เราสู้ เริ่มเลย อ่านนะ ตางามผ้าโพกหัว ปากสั่นรัวหนาวกายใจ ยายแช่มเร่งเร็วไว เมื่อผิงไฟใจเปรมปรี เราว่าหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เอาอ่านใหม่ดังๆตางามผ้าโพกหัว ปากสั่นรัวหนาวกายใจ ยายแช่มเร่งเร็วไว มือผิงไฟใจเปรมปรี ถามว่าจากบทเนี้ยคำประพันธ์บทเนี้ยมีตัวละคร กี่คน มีใครคะตา งามกับใครคะ ตางามทำอะไรอ่ะ เอาอะไรโพกหัว ตางามเอาอะไรโพกหัวเนี่ย เอาผ้าโพกหัวอาจจะเป็นผ้าขม่าก็ได้ ผ้าขม่าตางามตางามก็เอามาโพกหัวตางามเลยเป็นพ่อครูพันธ์นะ ที่ครูแต่งคำประพันธ์ขึ้นมาเนี่ยครูใช้ตัวละครคือเป็นพ่อกับแม่คุณครูพันธ์เพราะว่าครูรักคุณพ่อคุณแม่ครูเคารพคุณพ่อคุณแม่ครู แล้วครูก็ มีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ครูครูคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครูครูก็แต่งเรื่องโดยพ่อกับแม่ครูเป็นตัวละครเลยดีไหม บอกว่าตางามใช้ผ้าโพกหัว ตางามหนาวอุ้ยหนาวนักเรียนลองทำหนาวดิอุ้ยหนา หนาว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 ปากสั่นปั๊บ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 เลยนะเวลาเราหนาวปากจะสั่นปั๊บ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 ใช่ไหม ไหนทำปากสั่นปั๊บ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 สิปั๊บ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  หนาวมากไหมโอ้ยหนาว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 ปากสั่นด้วยเอาต่อไปยายแช่มทำอะไรยายแช่มเร่งเร็วไวเมื่อผิงไฟยายเป็นปียายแช่มไปไหนเลยอุ้ยหนาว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  ยายแช่มไปไหน ผิงไฟมีคนก่อไฟไว้แล้วอาจจะเป็นน้าแดงน้าเตือนใจก่อไฟไว้ให้แล้วยายแช่มก็ไปเอามือผิงไฟอุ้ยมีความสุขเหลือเกินอุ่นมากใช่ไหมมีความสุขทำไงมีความสุขอุ่นมีความสุขมีความสุขอุ้ยอุ่นจังเลยใช่ไหม ทีนี้มาตอบคำถาม ตอบคำถามค่ะครูเล็ก ข้อหนึ่ง ใครนำหน้าโอ้ อ่านดังๆ ตางามสะกดไงตออาตาโมอานา นามองาม เขียนลงไปเลยลูก เขียนลงไปเลยลาคำแพง เขียนลงไปเลยลูกเขียนงามๆเด้อลูกเด้อ เขียนงามๆเด้อ โอเค ตออาตา มออานานามองามงามไม่เอกงาม ตางามต่อไปข้อสองถามว่าอะไรทำไม จึงปากสั่น สะกดคำว่าสั่นสออาสา อ่านอีกครั้งหนึ่งทำไมตางามจึงปาก ถามทำไมตอบ เพราะอะไร เพราะสะกดยังไงพอรอ หอนออา เอ้า พอรอเพราะ หอนอหนาหนาวอหนาว เพราะหนาว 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 ต่อไปข้อสี่ว่าไง เอาอ่านต่ออ่านต่อ เพราะว่าข้าพยอไทย ไทยหนาวต้านทานได้ รวมน้ำใจมีไมตรี ร้อยรักสามัคคี ชื่นชีวีนิจนิรันดร์ ลองอ่านดังๆอีกครั้งหนึ่งภัยหนาว ต้านทานได้เอาใหม่ภัยหนาวต้านทานได้ รวมน้ำใจมีไมตรี ร้อยรักสามัคคี ชื่นชีวีนิจนิรันดร์ จากคำประพันธ์ข้างต้นเขาบอกว่าถ้าเกิดภัยหนาวเนี่ยมันต้านทานได้ไหม ภัยหนาวเราต้านทานได้ไหมเราป้องกันได้ไหม ถ้าสมมติว่ามันหนาวเราก็หาเสื้อผ้าที่เป็นไง หนาๆเอาผ้าห่มหนาๆมาอุ่นแต่ทีนี้บางครอบครัวเขาไม่มีเงินซื้อเราก็ต้องช่วยกันนะผู้ใหญ่บ้านก็ เกณฑ์ลูกบ้านมาก็มาประชุมกันว่าเราไงดีเราถึงจะช่วยครอบครัวนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ร่วมเงินกันบริจาคเงินกันแล้วก็ไปซื้อผ้าห่มให้กับครอบครัวที่ไม่มีผ้าห่ม อันนี้เขาเรียกว่าการมีน้ำใจต่อกันเข้าใจไหมลูกมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้านต่อผู้อื่นเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
มีทาง มีคนหนาวตายนะแบบว่าไม่มีผ้าห่มเพราะนั้นเราต้องรักกันให้ความรักความอบอุ่นกันเหมือนกับห้องเรานี่แหละอยู่ด้วยกันต้องรักกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคครับน่ารักจังเลยบักคำ บักอะไรเนี่ยบักตัวน้อย <laughs> บักตัวน้อย บักน่ารัก น่ารักที่สุดในสามโลกเลยค่ะโอเคค่ะขอไปนะคะ อ้าว ตอบคำถามค่ะตอบคำถาม สามัคคี หมายถึงอะไร สามัคคีหมายถึงอะไร ร่วมมือกัน เรารัวรวมมารวมรวมไม่เอกร่วม มอเออ ร่วมมือกัน ร่วมมือกัน กออากาศกันนกัน ร่วมมือกันสามัคคีหมายถึงร่วมมือกันต่อไปข้อสุดท้ายข้อคิดจากเรื่องก็คือ นักเรียนคะ เมื่อกี้ข้อคิดจากเรื่องนะข้อคิดจากเรื่อง ข้อคิดที่ได้จากบทประพันธ์นี้ก็คือเราควรที่จะช่วยเหลือ เราควรช่วยเหลือกันใช่ไหมลูกใช่ไหม คนไหนไม่มีผ้าห่มเราก็ไปช่วยเขาอาจจะบริจาคเงินมาช่วยเขาเราควรช่วยเหลือผู้อื่นได้ไหมลูก เราควรรอเอาเรา
เราเอาเรา
พอวควรรอควร
คว
เราควร
เราควร
ช่วยเหลือ ชาวชัวช่วยช่วยช่วยไม่เอกช่วย
ช่วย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 
หอรอเรือเหลือ
เราเหลือ
เราควรช่วยเหลือ
เราควรช่วยเหลือ
ผู้อื่นด้วยกัน ขออูผูผูไม่โทผู้
เขาผู้
ออืออือนอื่นอื่นไม่เอกอื่น
เอา
เราควรช่วยเหลือผู้อื่นต้องช่วยเหลือเพื่อนในสังคมในอยู่ร่วมกันนี่แหละ AR เป็น เออาเป็นเรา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 รอใช่ไหมจงฟังใครๆก็อ่านว่าเราเป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่งเรียนไม่ช่วยตัวเองไม่เก่งต้องความลำบากแล้วเราก็ป้าบป้าบป้าบแล้วเราก็ป้าบป้าบป้าบเอาเร็วๆลูกเร็วๆเอาเขียนเร็วๆลูกหลานเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วเอาเร็วไวไว แต่ยังคะ โอ้ดีมากเลยจ้า ไหนลูก ปาด งามมากเลยสวยงามมากเลยค่ะนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะในการอ่านวิเคราะห์คำประพันธ์แล้วก็เขียนสื่อสารตอบคำถามค่ะคุณฤทธิ์มาถ่ายเลยค่ะ ถ่ายให้กับ ผู้ชมได้ดูนะคะว่าผลงานนักเรียนเขียนสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูพันธุลากันนะคะที่ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แต่สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ ขอบคุณแทนคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่อคมพันธุลากันที่ถ่ายทอดในเรื่องของการจักสานตะกร้า สืบสานภูมิปัญญาไทยนะคะรักความเป็นไทยแล้วก็ในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวคมพันธุลากันขอบคุณมากค่ะพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ